พี่น้อง เอฟ ซี ของพาฝันครับ มื้อนี้แอดพา เอฟ ซี มาพบกับปู่เยี่ยมอีกที่หนึ่งครับ ได้มาพบพ้อเพิ่นแล้วก็เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิมีข่าวดีครับ เป็นเรื่องหยังนั้นเดี๋ยวติดตามกับปู่เยี่ยมนะครับเนาะ สวัสดีครับปู่เยี่ยมครับ
ครับ สวัสดีครับผม โอ้ย ทาง มื้อนี้ก็กำลังเตรียมงานล่ะครับ อืม เพิ่นเอิ้นว่ามื้อหยังล่ะ มื้อโฮมบ่
โอ้โห
มื้อโฮมบนก็อยู่อาสมนี่ล่ะ เอาถ่ายไปทางอาสมดู เออ ทางอาสมน่ะ อาสมก็อยู่มีต้นไม้อยู่จั่งซี้ล่ะครับ เออ ถ่ายไปซะก่อน เออ ถ่ายขึ้นเทิงฟ้า
มีสถานที่ครับ
อ่า อันนี้เป็นอาสมของพระธุดงค์นะครับเด้อ เพิ่นเคยมาพักอยู่นี่ ก็เลยเฮ็ดไว้ให้เพิ่น เอ่อ สำหรับทางในพู้นก็เป็นการเตรียมนะครับ เป็นเตรียมงานนะครับ เอา มื้ออื่นล่ะครับ ค่อยสิดำเนินการต่อ แต่ว่าผมมีเรื่องสิเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังซั้นดอกครับ คือว่ามี เอฟ ซี ผู้หนึ่งเพิ่นเดินทางมาหาผม เอ่อ มายามปู่เยี่ยมเทิงอาสมนี่ล่ะ มาเห็นแล้วบัดนี้เลยเว้าสู่ฟัง ปู่เยี่ยม ปู่เยี่ยมว่าซั้น เขาได้แก้ว เจ้าเคยเห็นแก้วบ่ว่าซั้น เอ้า ได้จั่งใดล่ะแม่ เขาไปหว่านแหว่าซั้น หม้องหั้นมันมีศาลเจ้าแม่อิหยังบุว่าซั้น ศาลอยู่หม้องหั้นล่ะ เขาไปหว่านแหอยู่หนองนั่นล่ะว่าซั้น บักนี่มันงมแหบัดนี้งมไปงมมางมไปงมมาไปพ้อ มันว่าบักพร้าวบ่ว่าซั้น คือกลมกลมคือหนักแท้ว่าซั้น โจมขึ้นมาว้าย ลูกแก้วแดงจึ่งครึ่งว่าซั้น มันแม่นลูกแก้วอิหยัง พอได้ลูกแก้วแล้วเขาก็เลยเอาไปไว้เรือน เอาไปหลายมื้อละ เป็นสองอาทิตย์สามอาทิตย์พู้นล่ะ บาดนี้ลูกแก้วหุ่งขึ้นเทิงฟ้าพู้นน่ะบาดนี้
อืม
หุ่งไปเบิดซุหม้องบาดนี้ อั่น ลูกหลานอยู่กรุงเทพฝันเห็นบัดนี้ ว่าอั่นอีแม่ว่าซั้น เรือนเจ้าคือหุ่งแท้ว่าซั้น เจ้าบ่ปิดไฟบ่ว่าซั้น มันหุ่งขึ้นเทิงฟ้าพู้นเดะแม่ว่าซั้น เป็นเลาอุลูดอุลูดขึ้นพู้นน่ะว่าซั้น ก็เลย อ่า ไทบ้านก็เห็น ไทบ้านเหลียวเข้ามา เลาคือบ่ปิดฟืนปิดไฟว่าซั้น หุ่งอึ้งตึงอยู่เบิดคืนว่าซั้น หุ่งเป็นสีส้มส้มแดงแดงนี่ล่ะ
อืม
เออ ก็เลยเขาเห็นฤทธิ์ของลูกแก้วที่เพิ่นเอาไว้น่ะ เพิ่นก็เลยเว้ากัน เอาไปคืนเพิ่นซะเนาะว่าซั้น
เออ
ผู้ใหญ่บ้านกับนายก ก็เลยเอาไปเฮ็ดเลขบาดนี้
โอ้
เอาไปขอเลข คันเพิ่นมีฤทธิ์ปานนี้ต้องขอเลขได้ว่าซั้นไปขอซั้นตั่วบาดนี้
อืม อืม
โอ้ ได้มาแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นเว้าก็สู่ผมฟังนี่ล่ะ
อ่า
โอ้ย ผมก็บ่อยากบอกพ่อแม่พี่น้องเด้อผู้ติดตามช่องหวยก็ได้
จับตาจับตาพี่น้องเอ้ย
ผมผมย้านมันบ่ถูกอืมคันบ่ถูกเสียหายปู่เยี่ยมเดะ
<chuckles> อืม
เออ แต่ว่าคันมันถูกก็มันดีกับพี่น้องก็จริงอยู่ เออ อันนี้ผมขอออกตัวไว้ก่อนเด้อ
อ๋อ
อันเพิ่นเว้าให้ฟัง
ครับ
ผมเว้านำก้นเพิ่นน่ะเนี่ย เลขเพิ่นนี่ตัวใดว่าติเพิ่นว่า
ฟังฟังพี่น้องฟัง
เพิ่นว่าเก้าเจ็ดสามว่าซั่น เพิ่นว่า เพิ่นว่าเก้าเจ็ดสามว่าซั่น
อ่า
พ่อแม่พี่น้องมักเจ็ดบ่เจ็ดสามนี่ คันมักก็ลองเบิ่งซั้นแหล้ว อั่น แม่ตู้แม่ตาก็อย่าเอาหลายเด้อล่ะ เอาแต่เงินผู้เฒ่าไปซื้อเลข เงินคนชราไปซื้อเลขเบิด
<chuckles>
เอา สิด่าเอาดิ ซื้อจักยี่สิบบาทก็พอ เพราะมันบ่หนักกระเป๋าเรา สำหรับมือหนักเด้อ โอ้ย ข้อยได้ยินปานนี้ข้อยมักแท้ ลูกแก้ว ข้อยสิโยมเอาคักๆนี่ล่ะ อย่าเกินสี่สิบบาทเด้อ
<chuckles>
ผู้มักหลายก็ได้ ปู่เยี่ยมเตือนไว้บัดห่าบ่ถูก เห็นปู่เยี่ยมอยู่นี่ค้อนเหมาะบัดสิว่าเดะ ครับ เรื่องเล่าของปู่เยี่ยมก็มีส่ำนี้ล่ะ ฟังเบิ่งว่ามันมีเหตุผลน้ำหนักเพียงพอ พอที่ พอสิเชื่อถือให้เป็นประโยชน์กับงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่บ่
ครับ
คันเป็นประโยชน์อีหลี คันมันถูกอีหลีก็อย่าลืมปู่เยี่ยมเด้อ พอได้ค่าขนมแหน่ ค่ากาแฟแหน่ เออ คันมันบ่เป็นประโยชน์ก็ติดตามไปเรื่อยๆ ก็สิซอกหาสิ่งดีๆมาเสนอให้กับแฟนหวยช่องพาฝันเรื่อยๆล่ะครับ อืม ครับ ก็สวัสดีครับผม
ครับผมขอบคุณปู่เยี่ยมนะครับ ที่เพิ่นให้แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ หรือผู้ใดต้องการสิมาหาเพิ่นก็มาได้ตลอดนะครับ เพิ่นยังอยู่ที่อาสมนะครับ ที่ทำงานของเพิ่นนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับเนาะสวัสดีครับ